มันลดทีเก้าสิบคะแนนเลย ไม่เป็นไรหลิมไม่ว่ากันไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับไอ้คนที่ไม่ทำงานที่ไม่ผิดพลาดคือคนไม่ทำอะไรเลยนั่นแหละไม่ผิดแน่
สี่เก้าเจ็ด ผิดไป อ่าไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหลิมอย่าไปเครียดมัน
ผม ผมมีลงหน้าอยู่ข้างหลังไม่เป็นไร
อย่าไปเครียด เออไม่มีพระรามยาวเอา
สี่เก้าเจ็ด
หลักห้าหลักห้าหลักห้า
เรียบร้อยอ่า
เออเรียบร้อยครับไล่
หลักห้าห้าศูนย์เก้า
ไล่ ไล่ สิบสองคะแนน
ห้าศูนย์เก้า
ครั้งที่สองเต็มไปเลยหมดเว้ย
บัตรเหลืองครับบัตรเหลือง
โตพระรามโต บัตรเหลืองยังได้ยัง
บัตรเหลืองครับเขียนชื่อเลยครับเขียนชื่อเลย
ยังไม่นับยังไม่นับลายเตะแล้วให้เต็มไปเลยหมดเว้ยอีกลูกด้วย ลาย
ซื้อบัตรเหลืองเขียนชื่อไว้เลยครับคะแนนขนาดนี้ห้าศูนย์เก้า
เออตอนนี้ตอนนี้ยังซื้อได้อยู่นะครับ บัตรสีเหลืองบัตรเก็งทายคะแนน เราอยากจะแฟนตะกร้อวัดท่าพระนี่มีตาเซียนหรือเปล่า นะครับ
ช่วยหน่อยครับพี่ช่วยหน่อยครับขอบคุณครับ
ช่วยไหนโยนมาเลยโยนมาเลยครับโยนมาเลยโยนมาโอ้โห
อ้าวติดเก้าอี้อีก
เอาเปลี่ยนลูกเลยก็ได้เปลี่ยนลูกเลยก็ได้ครับโอ้โหมันไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเออพี่เขาตั้งใจโยนพอดีมันติดไปเองนะครับเออไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เรามาช่วยนักกีฬากัน นะครับก็ขอบคุณครับที่โยนลูกเข้ามาให้นะครับ
ไหลไป
ไปแป
อ่ะ
ไว้หมด โดดไปเลยมาบวงพระรามยอ แปมาเอเคเค เคมา ตอนนี้คะแนนอยู่อันดับสองเข้ามาโยนเอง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 เออ
ตอนตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำอยู่ใช่ไหมครับ
มา เออสำหรับประเภทกนะครับ
ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำอยู่ครับนะครับอันดับสองก็เออก็จะเป็นเกษมสาทรนะครับ
แล้วพรุ่งนี้มีกอป่ะครับเนี่ย
พรุ่งนี้กสองทีมเลยครับพรุ่งนี้กสองทีมเพราะว่ามวกครับนี่แข่งจบไปแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
บัตรสีเหลืองนับหนึ่งครับนับหนึ่ง
อ่าบัตรสีเหลืองนับหนึ่งครับท่านที่ถือบัตรสีเหลืองไว้
อ่า เดี๋ยวคุย เออเดี๋ยวคุยเพลิน
ตอนนี้นับหนึ่งแล้วครับนับหนึ่งแล้ว
นับหนึ่งนับหนึ่งนะครับ
ห้าศูนย์เก้าคะแนนขณะนี้ห้าศูนย์เก้านับหนึ่ง
เออ เราพากไปด้วยเราดูนาฬิกาไปด้วย
ครับ
ถ้าไม่ดูเดี๋ยวพี่เหน่งจะบอกไม่ดูเลย
อื
มัวแต่คุย
ม ใช
มัว่แต่คุย
เออ
มาโนดกลับไปยังมาโนด <laughs> ตรงไหนกลับไปขับวินแล้วครับ เออ
นึกไปซื้อกับข้าวให้ภรรยาหน้าที่ลูกผู้ชาย
เออซื้อกับข้าวเสร็จแล้วก็ขับรถขับวินต่อครับ
ที่ไหนครับวินที่ไหน
เนี่ยจรัญซอยสามเนี่ยแหละครับ
อ๋อไม่เคยเห็นนะ
บัตรรับสองครับบัตรนับสอง
บัตรนับสอง
เขาขับกลางคืนนะฮะหกโมง
อ๋อรอบกลางคืน
หกโมงครึ่งก็ถึงนู่นแหละแล้วแต่เหนื่อยเมื่อไหร่ก็เลิกนะครับ
อ๋อครับ
เออ
นับสอง
นับสองจ้า
บัตรนับสอง
คะแนนห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้านับสอง
ห้าศูนย์เก้านับสองพระรามยาวเออ
นับสองบัตรสีเหลืองนับสองครับ
ตองอ้อนมา ยาวพระราม
ห้าศูนย์เก้านับสอง
โตแปร ยาวพระรามโอ้โหโชดิ
ห้าศูนย์เก้านับสอง
นับสองนับสองอยู่ ไม่ต้องห่วงครับเราดูตลอดเวลานับสองนับสองตอนนี้นับสามครับนับสาม
นับสาม
ไหลไม่เข้าอีกหมดด้วยเออ
ห้ศูนย์เก้านับสาม
ไป นับสามนับสามโดดไปเออโดดโป่งโดดเปล่าโดดไปเลยมิ้นแปดคะแนนก็เอาให้หมด นับสามอยู่นะจ๊ะ นับสาม
นับสาม
แต่ห้าร้อยเก้ายังไงผมบอกได้เลยตอนนี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าชิงนะครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าศูนย์เก้าบัตรสีเหลืองนับสามครับ
นับสามนับสาม
บัตรสีเหลืองนับสาม
เตรียมเขียนชื่อไว้เลยนะจ๊ะ
นับสามครับ
เตรียมเขียนชื่อไว้เลยเก่งทายกันให้ดีนะครับเก่งทายให้ดีบัตรการกุศลนับสาม
นับสามนับสี่
นับสี่ครับนับสี่ เรานับตามเวลาครับ
นับสี่หกร้อยเลยนะครับแน่นอนได้อยู่แล้ว นับสี่
สี่นะเรานับตามเวลานักกีฬาเล่นไป
นับ สี่อ่า
ลูกข้างหลังในมดจ้าอีกสิบห้าคะแนน
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่ห้าสองสี่
ห้าสองสี่เลขสองก็เด้งไปแล้วนะลูกเลขสองก็เด้งกลับไปหลังนะ
นับสี่นับสี่ นับสี่พระรามอีกพระรามยาวห้าสามเก้า
อ่าพระรามอีก ห้าสามเก้า
ห้าสามเก้าบัตรการกุศล
ห้าสามเก้านับห้า
นับห้าครับ นับห้า
บัตรสีเหลืองนับห้าแล้วนะครับเขียนเลยครับลงเลขได้แล้ว นับห้า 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 ห้าสามเก้านับห้า บัตรสีเหลืองนับห้าห้าสามเก้านับห้า
ห้า โอ้โห
เอา
ลูกข้างหลังในยาวครับ
เก้าห้าเก้าสี่
ยาวพระรามเต็ม
ห้า
นับหกนับหกจ้า
ห้าห้าสี่นับหก
นับหกในบทพระรามอีกครับในบทพระรามอีกสิบห้าคะแนน
ห้าหกเก้า นับหก
นับหกครับนับหก
นับหก
นับหกพระรามมดอีกครับอีกสิบห้าคะแนนห้าแปดสี่
อ้าว ห้าแปดสี่นับหก
นับหกนับหกพระรามเต็ม นับหกนับหกผมบอกแล้วสิทธิ์หลวงพ่อเดิมอยู่ไม่ได้
นับหก ห้าแปดสี่นับหก
นับหกจ้า
นับหก นับหก
นับนับเจ็ดครับนับเจ็ด
นับเจ็ดนับเจ็ด
นับเจ็ด
ห้าแปดสี่นับเจ็ด ห้าแปดสี่นับเจ็ด
นับเจ็ด โอเคโต้งพระรามไป นับเจ็ด
ห้า แปดสี่นับเจ็ด
เออเค ว่ายังไงเคลูกเดียวไม่เอาด้วยเคเว้ย
ห้า แปดสี่นับเจ็ด
นับเจ็ดนับเจ็ดจ้า
นับ เจ็ดห้าแปดสี่นับเจ็ดอ้าว
ไหลเออไหลในเค ไหลในเค
ไปอีกแล้วครับ ห้าเก้าหก ห้าเก้าหกนับเจ็ดนับแปด
นับ นับแปดนับแปด นับแปด
นับแปดห้าเก้าหกนับแปด
นับแปด
นับแปด
ต่อ พระรามมา
ห้าเก้าหกนับแปด
แปไว้ หากมา
นับแปดห้าเก้าหกนับแปด
แปดแล้วนับแปด พระราม
นับแปด
จอ
ห้าเก้าหกนับแปด
โอ้โหนี่ยาวเล่นดีว่ายาว
บัตรสีเหลืองนับแปดแล้วนะครับ
นับแปดจ้านับแปด
บัตรสีเหลืองนับแปดแล้ว
แปดครับ
บัตรสีเหลืองนับแปดแล้ว
นับเก้า
นับเก้าบัตรสีเหลืองนับเก้าห้าเก้าหกนับเก้า
นับเก้าจ้า เอาเตรียมเก็บเลยครับ เออมาส่งที่นี่ก็ได้ครับมาส่งที่นี่ก็ได้เอา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ติ๊กช่วยเดินเก็บไปติ๊กนี่
ขอบคุณครับ
ติ๊กเดินกลับครับขอบคุณครับที่มาส่งนะครับ
ห้าเก้าหกนับเก้า
นับเก้านับเก้าจ้า นับเก้า
ห้าเก้าหกนับเก้า
นับเก้าเอาหลักหกไปเลยแน่นอน
ห้าเก้าหกนับเก้า
แน่นอน นับเก้านับเก้า
นับเก้าครับนับเก้า
นับเก้านับเก้านับสิบจ้า
นับสิบครับ
เหลือเวลาทำการแข่งขันอีกห้านาทีเต็ม
นับสิบแล้วนะครับบัตรสีเหลืองส่งได้เลยนะครับส่งได้เลย
หลักหกหลักหกว่าไง เออจะไล่สิทธิ์หลวงพ่อเดิมทันไหม สิทธิ์หลวงพ่อเดิมหกสามห้านะเอออีกสี่ลูกสี่ลูก ได้ไหมแต่เยอะๆไว้ก่อนเออเพราะคะแนนมากเราแข่งที่หลังนะครับคะแนนน้อยแข่งก่อน มันก็เรื่องได้เปรียบอยู่แล้วนะครับดินฟ้าอากาศแข่งก่อนมันก็เจอทั้งแดดทั้งลมแข่งสุดท้ายนี่สบายครับแหมถ้าใครแข่งเวลานี้ละแหมลมก็ไม่ค่อยมีแหม แดดไม่มีเอาโต้งเลยเออหกลูกพอแล้วโต้งมันต้องเจ็ดลูกนะเจ็ดแปดลูกเจ็ดแปดลูกต้องได้ มันต้องได้ มันต้องได้ พระรามไม่เข้าอีกเท เอาหน่อยเว้ยเทเอาหน่อย ดาวข้างบวง พระราม พระรามอึ๊บไปเออมีศอกศอกขอโทษขอโทษพอดีติ๊กเขาเดินบังมองไม่เห็นพระราม ยังได้ยังได้ยังได้เออยังได้เอาว่าไงล่ะโคกเอ้ย คุยไว้เยอะเว้ยเออดูดิมินเอ้ย บวงหันบวงหันเออขอบไม่ต้องบวงไม่ต้องห่วงครับบวงนี้ถ้าไม่ตรงจริงนี่ไม่มีการเด้งเข้าเพราะขอบเราหนานะครับขอบเราหนาบวงมาตรฐานครับนี่แหละครับใครมาเตะตะกร้อวัดท่าพระนี่ถ้าผ่านไม่ได้ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับไหลเค พระรามต้องมาใครจะทำหลักหกเว้ยใครจะทำหลักหกเว้ย เด็กวัดมอนเด็กวัดมอนเออใครจะทำหลักหกเอามินโดดไป เออเอาเว้ยมินโดดไป ตั้งให้ดีตั้งให้ดีเหลือสามนาทีอ้าวเหลือสามนาทีบอกเวลาให้ เอาเลยได้ไหมโดดไป อ่าโดดไปมินว่าไงยอพระรามอึ๊บเอ้ยเฮ้ยมีฟุกเว้ยมีฟุกเว้ยหกหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเอาเลยเว้ยยอมามีเฮงแล้วมีเฮงแล้วเออไหลไปไหลในเค เออไหลครั้งที่สองหกสองสามเอาเลยเอาเลยเออถ้าสิบห้าแซงเลยสิบห้าแซงเลยสิบห้าแซงหลวงพ่อเดิมถ้าสิบสองเสมอเออไม่อยากนับลูกไม่อยากนับลูกมันต้องเข้าไปเลยโดดไป มาเปล่าจ้ามาเปล่าอีกแปดคะแนนหกสามหนึ่งโอ้สบายสบายลูกเดียวลูกเดียวเออลูกอะไรก็ได้ยกเว้นลูกแปรแซงเลยทางบวงอ่าไปสบาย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 เอ้ยศอกมายาวยอแปรมาเอาเว้ยเออสองนาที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 เออบอกให้บอกให้เออ เอามาโยนเองมาโยนเองช้าๆเว้ยมดช้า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  ติดหลวงพ่อเดิมอยู่ได้ไหมหกสามห้า อะไรมันก็ไม่แน่นะจ๊ะบอกซะก่อนอะไรมันก็ไม่แน่เออ เออประเภทว่าแน่ๆนี่เสร็จมาเยอะแล้ว เออหกสามหนึ่งจะแซงหลวงพ่อเดิมได้ไหมเออจะแซงสิทธิ์หลวงพ่อเดิมได้ไหม หลวงพ่อเดิมก็หกสามห้านะเออแล้วลูกอะไรก็ได้ยกเว้นลูกแปรถ้าลูกแปรนี่ไม่ทัน ลูกแปรนี่ไม่ทันเออลูกอะไรก็ได้เอออย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้เอาเว้ยเอาเว้ยมันยังลุ้นเว้ยทางบวกไปยาวอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยเออเค เด็กวัดมอนไหลไม่เข้าอีกไล่รอบไล่รอบไล่รอบนาทีเดียวหกสามหนึ่งแล้วเข้าไหมเอออะไรมันก็เกิดขึ้นได้เว้ยเออร้องไห้กันมาเยอะแล้วร้องไห้กันมาเยอะแล้วไอ้แน่ๆนี่ร้องไห้มาเยอะแล้วเออบางทีลูกเดียวนี่แปรลูกเดียวสี่นาทีมันยังไม่เข้าเลยนี่เคยเจอมาแล้วเคยเจอมาแล้วเออเคยเจอมาแล้วอะไรว่าแน่มันก็ไม่แน่เออหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมสิหลวงพ่อเดิมเออเออเอาดิมันยังไม่แน่มันยังไม่แน่ลูกอะไรก็ได้เว้ยยกเว้นลูกแปรเอออย่างนั้นเสร็จเสร็จหลวงพ่อเดิมเออแทงติดหลวงพ่อเดิมให้ได้ดิแทงให้ได้ดิเออเอาตียาวเอาตีเข้าไหมโดดไหมอ่ะบอกโดดมาโดดไปไม่เข้าอีกเออไม่เข้าอีกเอาไหลหมดไป ไม่รู้ละ หมดเวลาครับหกสามหนึ่งโอ้โหสิหลวงพ่อเดิมยังเหนียวครับ
อ่าตบมือหน่อยสวๆครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่